อันนี้เป็นหัวฉีด สองสองศูนย์ เอส สามสองศูนย์ นะครับ เดี๋ยวดูครับว่า จะมีสภาพเป็นแบบไหนนะครับ หัวฉีดนะครับ คันนี้นะครับ เดินเบา ไม่ได้เลยนะครับ เพราะว่า มีอาการสั่นสะดุดนะครับ คล้ายๆหัวฉีดไม่ฉีดนะครับ หรือว่ารั่วนั่นเองครับนี่ครับรั่วจริงๆด้วยนะครับเนี่ยครับหยดด้วยครับรั่วด้วย แล้วไม่ฉีดด้วยจริงๆครับเนี่ยครับ นะครับ นี่แหละครับ นี่คือสาเหตุนะครับ ที่มันไม่ ไม่ได้นะครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับ ยังรั่วอยู่เลยครับ เนี่ยครับ อย่างนี้ขี่ไงครับ ผมบอกเลยว่าหลายคนที่เป็นอาการอย่างนี้นะครับ ควรจะทำเลยนะครับ ควรจะทำนะครับ ไม่ใช่ปล่อยทิ้งไปเรื่อยๆนะครับ เนี่ยครับ จะปล่อยรถตัวเอง ทุเรศทุเรศโทรมๆอย่างนี้ครับ เนี่ยนะครับ รีบทำก่อนมันจะพังนะครับผม ยังไงก็ผมก็เตือนไว้เท่านี้นะครับ